กับรายการ Bikerbong_TAPE2
โอ้โหมันจริงๆเนี่ย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวพี่ มาแล้วครับ
เออ
ทั้งวันเลย
ไม่ก็คุยกันเรื่องปลายที่เราไปเที่ยวที่พาไปติ๊กไปอ่ะก็มันดีนะแต่ขากลับนี่เดียวโอ้โหโชคดีจริงๆว่าตอนไปแม่ลมฝนไม่ตกใช่ไหม
สนุกมาก
ครับ
ขากลับไปตกตั้งแต่ปลายยันเชียงใหม่เลยอ่ะ
เราก็เชื่อก็บอกว่าโอเคโอเคเราจะได้ทำบุญอย่างนี้พี่
ทำเด็ก ก็เพื่อนพี่เขาเป็นผออยู่แถวโรงเรียน แถวน้ำหนาวนะฮะ
อ๋อเหรอ
เพราะโรงเรียนที่นู่นยากจนเยอะแล้วก็กันดาร
โอ้
ทางไปก็ไม่ค่อยสะดวกก็อาจจะต้องจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วก็ข้ามน้ำ
แล้ว แล้วจะมีเพื่อนพี่มาอย่างนี้พี่
โอ้พวกนักแสดงเหรอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็เราลองโทรดีว่าใครว่างเราก็ชวนเข้ามา
น่าน่าจะสนุก
อ่าเทปที่แล้วอย่างพี่ติ๊กที่เทปนี้เอาใครดีมา
พระเอกสิตลกไม่เอา
เออลองดูเนาะ
อ่าใช่เอาแล้วอาแตกผมปวดท้องหมดเลยอะ
เออ
พระเอกบ้าง
มันก็ดีเหมือนกันนะก็ก็ลองชวนเดี๋ยวลองชวนดูก่อนว่าใครว่างแล้วก็ชวนเข้ามานะมันดีอ่ะแล้วถ้ามีไปแบบพี่ติ๊กมันก็โอเคนะพี่โยมก็มีเครื่องบินนะ
ใช่
มันมีว่าโอ้
เปลี่ยนมันแบบหน้าตาดีมั้งไหมพี่แบบฮาแตกผมเหนื่อย
เหรอ
อ่า
เอาพระเอกสิพี่พระเอก
พระเอกหรือว่าสาวๆพระเอกก่อนไหม
พระเอกดีกว่า
ฮะเฉพาะหลังไม่น่าสนใจกว่านี้
อ่า โอ้โห ขอนัทวุฒิ โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวพี่ป๋อ พี่ป๋อครับเชิญครับแหมนี่ขนาดยังไม่ได้โทรนะมาเลยนะครับพี่
ได้ยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยังไงจริงๆ
โอ้โหแกกล้าเล่นจริงๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ป๋อครับ
โอ้โหนี่ขนาดเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับนี่ขนาดยังไม่ได้โทรไปนะเหมือนกับเรารู้กันเลยนะครับป๋ออันนี้ก็คุณอุนะครับแนะนำก่อน
เจอนั่งเจอนั่งเจอนั่ง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คือเราก็ทำรายการขี่ฮาร์เลย์เที่ยวทั่วประเทศนะครับนี่น้องโอ
โอ้สวัสดีครับ
ดีใจจังเลยที่มา
ลืมมาคมแฝกมาด้วย
ยังยังขาดพี่ชายผมอีกคนนะฮะแต่อยากรู้จักเขาเลย
เอ๊ะเห็นเขาว่า
เสียหัวเสียหัวพี่อ่ะ
ไม่ต้องหายไปไหนแล้วนะเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักอีกคนนะ
นะ ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะที่ไม่มา
ที่คุณป๋อมาก็ดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปพิษณุโลกด้วยกันนะครับไปด้วยกันนะครับ
ครับผมครับ
อืม
ขอหน้ามันพี่ขอหน้ามัน
อืม
พอได้แล้วถอน พ่อ เสียเวลาไปได้แล้ว ไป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 
โอ้
Like a siren in my head that always threatens to repeat. Like a blind man that I trusted to the beat. I blind my eyes and try and force it all into place. I stitch them up, see not my fall from grace. I blind my eyes, I hide a feeling passing me by. I open just in time to say goodbye. Almost like your life, almost like your, and there it went, almost like your life.
โอเคไหมเดี๋ยวเราไหว้ศาลเจ้าพ่อขุนตาลกันก่อนเนาะแล้วค่อยเดินทาง
ครับเป็นที่เคารพสักการะของชาวภาคเหนือ
I've already died. I've been waiting for. Cyanide, living dead inside. This empty shell forevermore.
ระยะทางจากพิษณุโลกถึงอำเภอหล่มสักนะฮะก็จะประมาณร้อยกว่ากิโล ระยะทางก็จะเป็นทางโค้งเลาะภูเขาขึ้นลง ครับสนุกฮะ ใช้ความเร็วไม่มากแต่ว่าได้บรรยากาศแล้วก็ วิวข้างทางสวยมากเลย
Suicide, I've already died. Took just the funeral I've been waiting for.
สำหรับผู้ที่ขับขี่ในระยะทางไกลนะฮะ ทางโค้งแบบนี้ควรใช้ความเร็วพอประมาณนะไม่เร็วมาก สำคัญเรื่องเกียร์ฮะเรื่องเกียร์ดูให้ดีพยายามใช้เกียร์ต่ำไม่มากนะ เพราะถ้าใช้เบรกมาก อาจเกิดอาการเบรกน็อกแล้ว ควบคุมรถไม่ได้ ระวังด้วย
Suicide, I've already died. Took just the funeral I've been waiting for.
เขาค้อครับเขาค้อ
ถึงแล้วครับ โอเคครับโอเค
เยาวภาเก่งจังเลย
อะไร
อะไรอ่ะเยาวภาเก่งจังเลยไง
อะไรอะไร
แล้วยังไง
อะไรครับ
ชมวิวไง
อ๋อ
โอ
ชม้น้องวิว
ครับผม
น้องวิวเยาวภาโอ้
ใช่แล้วครับโอ้ย
เยาวภาเก่งจังเลย
จังเลยเยาวภาเก่งมา
เยาวภาเก่งจังเลย
ก
คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ครับคนเดียวเท่านั้น
จะทำอะไรให้ดู
เฮ้ยอุมันหายไปไหนเนี่ยโดดลงมาปุ๊บตกเลย เฮ้ยอู เฮ้ย
รายการไป
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยอยากทำโมสังโฆทำโมสังโฆอย่าไปอย่างไร
แล้วเราจะยากยังไง
โอ้โห
ทำไงพี่
เอาไงดี
เอโอ้ ว่าจังใส
ถ้า อย่างนี้นะพี่ ผมว่าต้องมีสองวิธีแน่เลยเนี่ย
อืมเอาไง
นะมีวิธีซ้ายมีวิธีขวาดูยังไงก็ไม่รู้มันกิ้งมันล่วงแน่เลย
วิธีไหน อ่า เราแก้ไขไง
เราต้องหาทางเข้าไปให้ได้ถ้าเราอยากจะทำบุญมากเลย
เอานะ ทุกปัญหามีทางออก
ไม่ใช่ปัญหาเลยครับสำหรับพวกเรา ชาวภาค
In dream of this, death angel's kiss brings final bliss. Completely empty, they say. Yeah, won't you let me stay? Empty, they say.
ทางรายการ Bikerbong ขอสมทบทุนอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านป่ามะกรูดผ่านทางท่านผอครับ
เย้
ฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นหน่อย
แล้วก็เราก็จะมีของเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็อุปกรณ์ขนมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีนมสดจากทางไร่จันแรมแล้วก็พี่น้องชาวพิษณุโลกก็มอบของ ชำร่วยต่างๆมอบอุปกรณ์กีฬาต่างๆมาสมทบกันเพื่อให้โรงเรียนบ้านป่ามะกรูดให้เด็กๆได้มีของใช้กันเนาะมีของเล่นมีกีฬาเล่นกันนะครับถ้าเกิดทางรายการมีโอกาสเราก็จะแวะมาหาอีก นะครับแล้วก็เย้
ใช่ใช่ใช่
แล้วดูสิฮะ
อ่า
ดูยังไงก็นึกถึงนายแองกาล่าที่นี่เมืองไทยนะที่นี่เมืองไทย
ใช่ แล้วตะกี้ไปทำบุญโอ้โหเด็กๆก็น่ารักดีก็โอเคเห็นไหมก็โอเค
หน้าตาอย่างนี้เลยนะพี่นะยิ้ม
ใช่ยิ้มแย้มแจ่มใสได้อุปกรณ์กีฬาได้อุปกรณ์อะไรต่างๆเด็กมันก็มีความสุขเราช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไป แล้วคราวนี้ก็อย่างที่บอกว่าใครมีอะไรที่เป็นเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการช่วยเหลือเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไร บอกมาทางเราตามที่อยู่ที่ขึ้นตรงไหนนะ
ตัวปนเอาตรงไหนดีอ่ะเอา ก้อนหินลูกโน้นแล้วกัน
ไม่เอา
ตรงนี้
เอานี่เลยดีกว่า นี่
เอา
ไง นี่เลยที่อยู่อยู่ตรงนี้
แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการ
ขอ
ไปกับ